แต่นี่ว่าคอมันอยู่สูงกว่านี้ไง คอมันคอมันอยู่สูงกว่าไอ้ไอ้เพลทนี้
ครับ เขาตัดตรงเพจนี้มามั้งครับเห็นโอเซตัดนี้มาตรงเพจตรงเพจนี้ก็จะล้น ที่เขาทดลองตัดมาแล้วนะครับ
แต่เพจไม่ล้นนะ
ไม่ล้นใช่ไหมครับ
ไม่หูพุงมันแค่นี้ พุงมันใหญ่มาก แต่ผมผมว่าด้านนี้ไม่น่ากลัวเท่ากับเนี่ยตรงเนี้ย กับตรงนั้นอ่ะ เพราะพุงมันใหญ่มาก พุงต้องเท่าไหร่อ่ะ หกสิบเจ็ดสิบอะไรนั่นน่ะ
ใช่ครับ
ฮะ ไอ้ด้านนี้ไม่มีปัญหาดิอ๋อด้านหน้าอ๋อโอ้ อ๋ออันนี้มันที่มันที่มันเขียน AutoCAD ใหม่แล้วใช่ไหม อันใหม่สุดแล้วป่ะ ดูสิใช่สิ ใช่
ใหม่แล้วค่ะอาจารย์
โอ้ เขา เขาเขาคิดว่าเขาคิดว่า ผมรู้ละ ผมรู้ว่าเขาคิดยังไงละ พอเห็นด้านนี้เลยผมรู้แล้วเขาคิดตามนี้ไง ว่าถ้า ถ้าอยู่ในนี้ก็คือได้ซึ่งเข้าใจผิด เพราะมันจะต้องต่ำกว่านี้ <laughs> มันไม่ใช่คิดแค่พ้นนี้นะ มันต้องคิดลบอ่ะ เออมันต้องเฉือนเข้าห้องใน เพราะนั้น ไอ้มุมด้านหน้านี่ว่าจะพ้นหรือไม่ต้องเอาช่อฟ้าออก ให้เหลือแต่ตัวคันบวย เออ ไม่เป็นไรผมว่ามันก็ ไม่น่ามากอ่ะ เออ ไม่ใช่อนุนข้างหน้าไม่ได้เหรอ เออเอานั่นไปเกยนู่นที เออนี่เอาไม่ได้เว้ย นี่เราอยู่จังหวะนี้ใช่ไหม อ่าท็อปท็อปลองท็อปลองเปิดอันนั้นดิ เปิดไอ้คันบวยเทวาลัยที่
แป๊บนะครับอาจารย์
เนี่ย
ข้างซ้ายข้างซ้าย
อืมเนี่ยเห็นไหม เนี่ย โอ้โหตรงนี้มันไม่ใช่ป่องนะ ใช่ไหม ก็คือว่าโอ้โหมันอืม อืมเนี่ยพวก เนี่ยดูสิมันบางมีด้านบนไหมด้านบนเออเนี่ยเนี่ยดูสันมันอะ เนี่ย
ด้านบนอยู่นี่
เนี่ย เห็นไหมมันบางไปหมดเลยเนี่ยข้างบนนี่แค่นี้ข้างบนเนี่ยไอ้ข้างบนตรงเนี้ยก็คือมันมันขนาดมันทำงานกับคอ มันเป็นเส้นเดียวกันแล้วพอพอลาดลงมาปั๊บเนี่ยมันไม่ได้บวมตามตามพุงแล้วนะมันยังใช้เส้นคออยู่ เพราะไอ้เส้นนี้มันเป็นเส้นที่ต่อมาจาก อ่าความกว้างของอกไก่ไงก็คือคือมันกว้างสุดค่อยๆเรียวเรียวเรียวมันไม่ใช่บวมเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เห็นไหม นี่ เนี่ยจะเหลือที่ไหนอันนั้นน่ะ
หมดเลย
เขาเข้าใจว่ามันจะบวมมาตรงนี้สิ ต่อยไปสมัยก่อนทำแต่บวมๆมั้งไง
ไม่ไม่ไม่มันก็เลี้ยวขึ้นแหละอาจารย์มันก็เลี้ยวเลี้ยวขึ้นไป
<laughs> เออเนี่ย
ตามตรงมา
ก็เหมือนกับวันนั้นที่เราไปแล้วไอ้ไอ้อะไรวะชื่ออะไรเพื่อนไอ้ต๊อกเขาอะ
ก็ผมถึงถามว่ามันจะพ้น
ไอ้กุ้งมันไปพอก
เออครับที่ผมถามอาจารย์วันนั้นว่า
เป็นคนท้องแก่
ว่ากลัวไม่พ้นในคันบวย
มันมาแล้วมันก็วุบอย่างนี้เลย
เออ
เนี่ย
ก็ตัดประกอบใหม่ดิ
นี่ไงนี่พุพุเห็นไหมเนี่ยเส้นนี้มันบางต่อเนื่องไปนี่เห็นไหม เออจะมองด้านนู้น มันก็ไม่ใช่ว่าพุงอยู่แค่ไหนคอแค่ไหนก็ใหญ่แค่นั้นนี่
เส้นเนี้ย
มันเล็กกว่าคอเนี่ย
ต้องตัดทิ้งแล้วกดเข้าไปอย่างนี้เลยกดลงล่างเลย
ใช่ที่ต้องกด
เส้นเอียงกดลงล่างเยอะเลยเนี่ย
ถูก
กดไปเยอะเลยแล้วกดที่พ้นด้วยนะ
ต้องกด
นี่เอาแหวกใหม่ดิ นี่นี่ผู้เห็นไหม เนี่ยตรงนี้กว้างสุดเพราะฮะแล้วค่อยๆเลี้ยวขึ้นไปเพราะฉะนั้นถ้าเรามองทางด้านหน้าแบบรูปด้านเมื่อกี้แล้วก็ไปคิดว่ามันกว้างเท่าคอนี่ก็ผิดอะสิเพราะนี่มันเล็กกว่าคอตั้งเยอะไงข้างบนเนี่ย แต่นี้สำคัญที่ว่าไอ้ปูนทรายที่เพิ่มขึ้นมาจากไอ้ตัวเหล็กเนี่ยมันสูงแค่ไหนถ้าสูงเพื่อจะพ้นเนี่ยมันก็พ้น แต่พอดูระยะนี่มัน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 ไม่สูงพอที่จะพ้นอ่ะ
ผมก็กลัวตรงนี้กลัวปูนอ่ะกลัวปูน
ก็กดมาเยอะๆเลย
ครับต้องกดเยอะๆเลยเผื่อเผื่อเราไล่
กดหนักเลย
ก็กดมาชิดเส้นล่างเลย
สัน
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณเบียร์ปัญหาไม่ใช่เส้นกดนั่นน่ะ
เส้น
มันต้องเส้นเอียงเลยนะครับต้อง
ตัดแค่ปีกมันไม่พ้นหรอ
อ๋อหมายถึงว่าอะ
ดันลง
ไม่ผมกลัวปีกแค่นั้นน่ะ
ตัดแค่ปีกมันน่าจะพ้นนะ
ใช่ไอ้ที่นี้มันพ้นอยู่แล้ว ฮะเสร็จแล้ว
ลองแล้ว
ซ้อนแล้วซ้อนแล้ว
ซ่อนแล้วไม่พ้น
ลองคอมไบในแบบนะครับไม่พ้นครับ
ใช่ใช่ใช่ซ้อนแล้วต่างห่างกันเยอะอยู่
มันต้องกดหนักเลย
กดหนักก็หมายถึงว่าทำระยะองศาชันๆ
กดให้มันลง ลง
ใช่ใช่เปลี่ยนองศาเลยอะไรเงี้ยถ้าถ้าเกิดไม่เอาลงเยอะเลยก็ต้องเปลี่ยน
หน่อย โอ้โหเสียดายที่มันทำไปแล้วนะแก้เอาอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
มันมันไม่รู้จะแก้ไง
ฮะ
ไอโอโอลองซ้อนดูแล้วมัน
ทำไปเป็นงำฮะ
มันเยอะมาก
มันเยอะเกินกว่าที่จะแก้กันได้มันต้องรื้อประกอบใหม่ครับ
นี่ต้องรื้อประกอบใหม่เหรอ
ครับ
ก็คือตัดรอยเชื่อมนั่นนะ
เราเชื่อครับ
มีตัวนี้มัน
เลยไม่ต้องแก้แบบอาจารย์สุริยาครับ เหลือเยอะเลย
ทำไมนะทำไมนะแก
เอาเหล็กเท่านี้ครับได้ไม่ต้องแก้แบบอาจารย์สุริยาแต่กดหนักเลยกดไปเยอะๆเลย แกอาจารย์สุริยาแกก็กลัว
กลัววังกลัวอะไร
เดี๋ยวไปลดขนาดเป็นเหล็กเท่านี้
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะยุ่งครับ
อ๋อแกกลัวใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรื้อประกอบใหม่ สี่